คือเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะเขามีผู้เสียหายนะคะ มาแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนของพื้นที่ของกำแพงเพชรนะคะ คือก็ยอมรับนั่นแหละว่าตัวเองเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบนะคะ มาจากนายหนุ่มค่ะ อายุ 44 ปีนะคะจำนวนที่ไปกู้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าต้นปีเนี่ยกู้ไปจำนวนทั้งหมด อันนี้ยอดนะที่เขาบอกนะ 2,610,000 บาทนะคะ ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 บาทต่อวัน 2 บาทต่อวันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นดอกลอย เอ๊ะไม่เคยกู้ ไม่เข้าใจคำว่าดอกลอยเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีการคำนวณเป็นรายปีนะคะ
อืม
ก็ตกปีละดอกเบี้ยนะ730 บาทต่อปีนะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ส่งนะคะ เฉพาะดอกเบี้ยให้ตัวนายหนุ่มเนี่ยนะคะจำนวน 16,000 บาทนะคะ 16,000 บาท อันนี้ต่อวันนะดอก 16,000 บาทต่อวัน
อืม
นะคะเพื่อนำไป กู้ในเพื่อนำเงินที่กู้มาเนี่ยไปลงทุนซื้อขายนะคะ แต่ว่าหลังจากที่กู้มาแล้วนะคะ ก็ผ่อนตามปกตินั่นแหละค่ะ แต่ประกอบกับว่านะช่วงที่มีการแพร่ระบาดเนาะนะคะ ก็ทำให้ค้าขายก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็บอกว่าเริ่มส่งดอกเบี้ยไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยโดนตัวนายหนุ่มเนี่ยคนนี้นะคะ คิดเงินทบต้นทบดอกเลยนะคะ แล้วก็ยอดที่ติดค้างกันอยู่ก็คือ
อืม
2,190,000 บาทนะคะ
ค่ะ
มีการโดนข่มขู่บังคับให้ส่งดอกวันละ
อืม
16,000 บาทนะคะ ตัวเองก็เคยอ้อนวอนขอความเห็นใจไปแล้วนะคะ แต่นะคะก็ไม่ได้รับความเห็นใจหลังๆมานี่ถูก ข่มขู่คุกคามด้วยนะคะ รวมถึงมีการคุกคามไปถึงตัวครอบครัวของผู้เสียหายด้วยนะคะ ซึ่งก็แจ้งความไว้ที่ทางสภ.กำแพงเพชรนะคะ ซึ่งทางตำรวจเนี่ยมีการ รวบรวมพยานหลักฐานเนาะแล้วก็เข้าไปบุกบ้านของนายหนุ่มคนนี้ที่อยู่ในพื้นที่ของกำแพงเพชรเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
โอ้ไปเจอเยอะเลยนะคะ คุณแม่คุณต้นนะคะ ทั้ง เอกสารนะคะที่เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบหลายรายการค่ะนะคะ แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาเลยนะคะ เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ก็คือมีการปล่อยเงินกู้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกฎหมายนั่นแหละ แล้วก็ คิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ ซึ่งตัวนายหนุ่มเขาก็รับสารภาพนะคะเขาก็บอกว่าก็ตัวเองก็คือปล่อยเงินกู้เป็นอาชีพเลยนะคะ ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2ต่อวันนะคะ หรือประมาณร้อยละ730 บาทต่อปีโอ้โหนะคะ ประชาชนเดือดร้อนกันเยอะเลยทีเดียว มี กว่า 20 รายนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตัวผู้เสียหายรายนี้คนเดียวนะคะ 20 รายด้วยกันนะคะ